สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SamuraiWay69 ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวของซามูไรและนินจาในตำนานของญี่ปุ่น เคยสงสัยไหมครับว่า ในยุคที่เต็มไปด้วยสงคราม และความวุ่นวาย มีซามูไรคนหนึ่งที่ไม่ได้ต่อสู้เพื่ออำนาจ ไม่ได้ต่อสู้เพื่อดินแดน แต่ต่อสู้เพื่อคุณธรรม เขาคือผู้ที่ถูกขนานนามว่า เทพเจ้าสงคราม และมังกรแห่งเอจิโกะ นามของเขาคืออูเอะสึงิเคนชิน ในวันนี้เราจะมาเปิดตำนานการเดินทางของซามูไรผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ การเดินทางที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ การฝึกฝน และการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่แคว้นเอจิโกะ ในช่วงยุคเซ็นโกกุ หรือยุคสงครามกลางเมืองของญี่ปุ่น อูเอะสึงิเคนชิน มีชื่อเดิมว่านางาโอคาเกโตระ เขาเกิดในตระกูลนางาโอ ซึ่งเป็นตระกูลขุนนางที่มีอำนาจในแคว้นนี้ ตั้งแต่เด็กเขาแสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดและความมุ่งมั่นที่ไม่เหมือนใคร ในขณะที่เด็กคนอื่นสนใจการเล่นสนุก คาเกโตระกลับมุ่งมั่นกับการฝึกฝน ศิลปะการต่อสู้ และยุทธวิธีทางทหารอย่างหนักหน่วง เขาฝึกดาบ ฝึกยิงธนู และฝึกการใช้หอกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โดยเฉพาะการฝึกวิชาดาบที่เขาฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ความมุ่งมั่นนี้ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิง และเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต เมื่อคาเงโตเติบโตขึ้น เขาก็ต้องเผชิญกับความท้าทายแรกในชีวิต นั่นคือการต่อสู้เพื่อรวมแคว้นเอจิโกะให้เป็นปึกแผ่น หลังจากที่พี่ชายของเขาเสียชีวิตไป แคว้นเอจิโกะเต็มไปด้วยความแตกแยก และขุนนางที่ก่อกบฏ คาเงโตในวัยเพียง 19 ปี ได้ขึ้นเป็นผู้